สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันนะคะกับเมย์เนตรนภานะคะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ มีพิกัดหน้าร้านชัดเจนนะคะ อยู่ที่ปั๊มปตทเลี่ยงเมืองนครพนมก่อนถึงโกลบอลเฮาส์นครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาชมที่ร้านได้เลยนะคะ เมย์รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มจากวงแรกกันเลยนะจัดส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศค่าส่งตามจริงในประเทศจะส่งฟรีนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะจ๊ะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อ รูปหล่อหลวงปู่ศิลานะคะ หรือเบตงอีสานนะคะ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะนะคะ และเป็นรุ่นที่หลวงปู่นะคะ เอ่อเอาไว้ติดรถตลอดนะคะ ตอนที่เกิดรถเบรกแตกค่ะ ที่มีข่าวนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เลขหนึ่งสามศูนย์นะ องค์นี้เลขหนึ่งสามศูนย์นะคะ เนี่ยค่ะ คุณอุดผง พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมเลย องค์นี้นะคะ ราคา มีให้ราคานี้เลยนะคะ โอนหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท โอนหนึ่งหมื่นห้าร้อยไปทางหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ โอนหนึ่งหมื่นห้าร้อยไปทางหนึ่งหมื่นหนึ่งพันจ้ะนะคะ เอาไว้นะคะ เวลาเดินทางไปไหนช่วงนี้ยิ่งปีใหม่ด้วยอุบัติเหตุเยอะมากนะคะ เอาไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยนะคะ เอาไว้บูชาพุทธคุณหลวงปู่นะคะศรัทธาบารมีเกิดนะคะ องค์นี้นะคะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งของหลวงปู่นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ณวัดพระธาตุพนมนะ และนำไปอธิษฐานจิตต่อที่โบสถ์อีกเก้าวันเก้าคืนนะคะ องค์นี้มีรอยจานมือของหลวงปู่นะคะ ด้านหลังก็มีรอยจานนะ องค์นี้เป็นบล็อกยางนะคะ บล็อกยางนะคะ บล็อกยางนะ มีให้ราคานี้เลยนะ บล็อกยางมีรอยจานนะคะ บล็อกยางราคาโอนนะคะ โอนสามพันแปด โอนสามพันแปดนะ มีรอยจาน โอนสามพันแปดค่ะ ไปทางสาม ไปทางสี่พันสอง โอนสามพันแปดไปทางสี่พันสองนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนอย่างเหนือดวงนะคะ เหนือดวง ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เหนือดวงมีทุกรุ่นเลยนะคะ ต่อมาพระผงพระผงนั่งพานนะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ รวยพันล้าน รวยพันล้านนะคะ รุ่นรวยพันล้าน องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อขาวนะ เนื้อขาวลายเสือขาวนะคะ ลายเสือขาว ลายเสือนะจะมีเออจะหาได้ยากนะคะ เพราะว่าใครมีใครก็เก็บเนาะ นะคะ นี่ค่ะด้านหน้ามีพลอยปลุกเสกนะคะ เยอะมาก ลายเสือขาวนะคะ องค์นี้ ภาพไม่ชัดเจน แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้มาค่ำมากนะคะ เลขนะเลขหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามแปดเกือบเป็นหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามแปดนะคะ องค์นี้ราคาโอน ราคาโอนนะคะ ให้วันนี้เลยนะ ราคาโอน โอน หนึ่งพัน บาท โอน หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอน หนึ่งพัน ไปทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ต่อมา เป็นรุ่นนี้ พระปิตาจินดามณีนะคะ จินดามณีมนของหลวงปู่ศิลานะคะ ออกที่สวนสงฆ์นะคะ ออกที่สวนสงฆ์ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดแกเปะนะคะ เนื้อน้ำตาลนะคะ องค์นี้ฝัง พลอยนะคะ งานกฐินปีสองห้าหกเจ็ดนะ เลขหกเจ็ดสองนะคะ องค์นี้เลขหกเจ็ดสอง องค์นี้เลขหกเจ็ดสองมีให้ราคานี้เลยนะจ๊ะ เลขหกเจ็ดสอง ราคาโอนนะ โอนสี่ร้อยห้าสิบ โอนสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ปลายทางห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะ โอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ มีสององค์นะคะ ได้มาสององค์นะวันนี้นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเหลืองนะ มีตะกรุดเงินคู่ มีตะกรุดเงินคู่สองดอกนะนะคะ ด้านหลังเลขสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ องค์นี้ องค์นี้ให้ราคานี้เลย โอนห้าร้อยค่ะ โอนห้าร้อยไปทางหกร้อย โอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะ เพราะว่ามีตะกรุดเงินคู่นะคะ ต่อมานะคะ เป็นพระปิตารวยไม่ยั้ง พระปิตารวยไม่ยั้งนะคะ เอ่อ หลวงพ่อเงินจัดสร้างนะคะ หลวงพ่อเงินจัดสร้าง วาระที่หนึ่งนะคะ วาระที่หนึ่งหลวงปู่ศิลาปลุกเสก วาระที่สองหลวงปู่เวิร์นปลุกเสกนะคะ วาระที่สามหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะคะ เอาไว้บูชาพุทธคุณ ถ้าใครบอกว่าพระหลวงปู่บางคนดราม่าเยอะมาก บอกว่าถ้าคนไม่มีเงินนะ บูชาไม่ได้พี่คะ องค์ที่ไม่แพงก็มี ถ้าเกิดว่าศรัทธานะคะ เอาไว้บูชาพุทธคุณนะคะ ราคาหลักร้อยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เมย์ให้ดูตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้นะฝังตะกรุดสองดอก อันนี้คือเมย์ให้ดูตัวอย่างนะคะ องค์นี้เมย์ไม่ได้ปล่อยให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเมย์แกะองค์นี้มาแล้วได้ตรงกับเลขที่บ้านนะ เนี่ยค่ะ องค์นี้เลขหนึ่งเจ็ดเก้า องค์นี้เลขหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ หนึ่งเจ็ดเก้านี่ค่ะ เมย์จะให้พี่ๆนะคะ ไปลุ้นซีนเดิมเอานะ นี่ค่ะ เป็นซีนเดิมนะคะ ซีนเดิมจะหมดแล้วแหละ ใกล้จะหมดแล้วนะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ไปลุ้นเนื้อ ลุ้นเลข ลุ้นทุกอย่างเอาเลยนะ ซีนเดิมนะคะ ราคาโอนสามร้อยห้าสิบ โอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบจ้ะนะคะ โอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบมา ต่อมานะคะ เป็นพระปิตารวยไม่ยั้งนะคะ พระปิตารวยไม่ยั้งนะ แยกชุดกรรมการ อันนี้คือของหลวงปู่มหาศิลานะคะ อาจารย์ลิงจัดสร้างนะ เนี่ยค่ะ เนื้อก้นคกนะ เนื้อก้นคกค่ะ องค์นี้เนื้อก้นคก สวยมาก เมย์ชอบรุ่นนี้มากๆนะคะ พระปิตารวยไม่ยั้ง ใครจะว่ายังไงก็ช่าง เป็น เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็คือปกติห้อยพระปิตาอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้ก็ห้อยพระปิตารวยไม่ยั้ง รุ่นรวยไม่ยั้ง จากไม่เคยถูกหวยเลยก็นะ ก็ได้บ้างนะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ห้อยมานี่ก็ถือว่านะไม่เคยได้เรื่องพวกนี้เลย อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้ให้มาทางนี้นะ นะคะ องค์นี้เดี๋ยวมีให้ดูเลขเลขทุกคนว่าเลขอะไร สอง มีสอง มีสาม สองหกสาม เนี่ยอ่ะ สองหกสามนะ องค์นี้นะคะ เนื้อก้นโคกสวยมากๆนะ เนื้อก้นโคกสวยมากๆ เมย์ให้ราคานี้เลยนะ เปิดราคานะคะ ไว้ที่นะคะ ให้ราคานี้เลยนะ โอนนะคะ ราคาโอนนะ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท อืม ฝั่งตะกรุดทองคำนะ ด้านหน้าฝั่งตะกรุดทองคำแยกชุดกรรมการนะคะ มีแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะ ให้ราคานี้เลยนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เปิดถูกไหมราคานี้ เปิดถูก อุ้ย ขออภัยค่ะ แจ้งราคาผิด ทุน ทุนมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ ทุนมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีขอ หนึ่งพัน พอ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ขอ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นะคะ ปล่อยไม่ได้ไม่เป็นไร เอาไว้นะ เปิดราคาถูกไหมเนี่ย สับสนตัวเอง <laughs> นะต้องไปดูทุนใหม่แล้วเนี่ยนะ โดนด่าแน่นอนเลยนะทุนมาผิดแน่นอนเลย จำจำราคาไม่ได้ลืมเอาใบราคามาอยู่ร้าน <laughs> อ่ะต่อมานะคะขอแบ่งปันถ้าใครถ้าใครปิดก็คือได้ไปเลยในราคาวันนี้แหละนะถ้าใครไม่ปิดก็คือ เมย์ไปดูทุนใหม่ก่อนนะ นะ อ่ะต่อมานะคะขอแบ่งปันบารมีหลวงปู่คีบนะคะหลวงปู่คีบท่านอายุหนึ่งร้อยย่างหนึ่งร้อยสิบปีนะคะตอนนี้หลวงปู่หนึ่งร้อยเก้าปีแล้วนะคะสืบสายตำราสมเด็จรุ่นนะคะวิชาชักยันต์กลางอากาศนะคะ นะทุกวันนี้หาแบบดูได้ยากนะคะก็มีหลวงปู่นะคะที่สามารถชักยันต์กลางอากาศและทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เสกอักขระเรียกยันต์นะคะ หมอยาเป็นหมอยารักษาคนด้วยนะคะหลวงปู่คีบเข้มขังมากๆนะคะอายุยืนมากๆหลวงปู่ความจำยังดีหมดเวลาว่างหลวงปู่ก็จะอ่านหลวงปู่สายตายังดีนะคะเมย์ก็วันที่ไปวัดก็เห็นหลวงปู่อ่านตำรานะคะตำราทบทวนตำรานะคะ อ่ะต่อมานะพระผงดวงเศรษฐีนะคะของหลวงปู่คีบนะองค์นี้นะคะพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่คีบนะองค์นี้เป็นเนื้อน้ำตาลนะคะเนื้อน้ำตาล เนื้อน้ำตาลหน้ากากทองทิพย์นะคะหน้ากากทองทิพย์ หลวงปู่นะคะอยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะอำเภอพูนสวรรค์นะคะจังหวัดนครพนม ต่อพิเศษเลขสองสอง เลขสองสองนะองค์นี้เลขสองสอง เลขสองสองนะเมย์ขอราคานี้เลยนะคะเลขสองสองราคาโอนห้าร้อยห้าสิบ โอนห้าร้อยห้าสิบค่ะไปทางหกร้อยห้าสิบโอนห้าร้อยห้าสิบไปทางหกร้อยห้าสิบนะเลขเบิ้ลสองสอง ต่อมานะคะ องค์นี้เป็นเนื้อดำโรยผงตะไบหน้ากาก สองเค เนื้อดำโรยผงตะไบหน้ากาก สองเค นะ องค์นี้จะเป็นหน้ากาก สองเค นะคะ เลขห้าเจ็ดนะองค์นี้เลขห้าเจ็ดค่ะ องค์นี้เลขห้าเจ็ดมีให้ราคานี้เลยนะเลขห้าเจ็ด สองเค หน้ากาก สองเค นะ ราคาโอนห้าร้อยบาทโอนห้าร้อยนะไปทางหกร้อยค่ะโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยเพราะว่าเป็นหน้ากาก สองเค จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็จะสร้างน้อย ต่อมาองค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงธูปนะเนื้อผงธูปนะคะเนื้อผงธูปนี่ค่ะเนื้อผงธูปคลุกว่านนะเนื้อผงธูปคลุกว่านซีนเดิมเลย เลขสามตัวเดียวค่ะพี่เลขสามตัวเดียวนะ ใช่ไหม อ่าเลขสามตัวเดียวจริงๆด้วย องค์นี้ราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบค่ะโอนสี่ร้อยห้าสิบนะไปทางห้าร้อยเอ้ยไปทางไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะต่อมานะคะเป็นรุ่นนี้นะพระผงจินดามณีรุ่นเศรษฐีเก้ารอบนะคะรุ่นเศรษฐีเก้ารอบของหลวงปู่คีบนะ จินดามณีรุ่นแรกนะคะ นะ เลขสองหนึ่งหกองค์นี้เลขสองหนึ่งหกนะนะคะองค์นี้เลขสองหนึ่งหกนะคะราคาโอนให้ราคานี้เลยนะโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ ทุกคลิปมีแจ้งราคาชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ต่อมาเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะวัดจัดสร้างนะเหรียญทำน้ำมนต์นะคะวัดจัดสร้างนะคะ องค์นี้ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรขอบแดงนะขอบแดงนะคะ ค่ะ ทองแดงผิวไฟนะคะขอบแดง ลงยาจีวร องค์นี้นะคะราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ โอนสี่ร้อยห้าสิบนะคะเหรียญทำน้ำมนต์นะคะว่าจะสร้าง เลขสามตัวเดียวอุ๊ย องค์เมื่อกี้ก็เลขสามตัวเดียวองค์นี้ก็เลขสามตัวเดียวราคาโอนนะสี่ร้อยห้าสิบค่ะไปทางห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ต่อมานะคะต่อมา ต่อมานะคะเป็นเหรียญคีบเงินคีบทองนะคะเป็นเหรียญคีบเงินคีบทองของหลวงปู่นะคะ เอาเนื้ออัปปาก้าไปก่อนเลยนะ คีบเงินคีบทองซีนเดิมเลยอยู่ในซีนเดิมนะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างนะเหรียญคีบเงินคีบทองเป็นยุคต้นนะคะเป็นยุคต้นด้วยนะ เนี่ยค่ะเข้มขลังเหมือนหลวงปู่มากๆนะคีบเงินคีบทองความหมายดีมากเลขหนึ่งห้าหนึ่ง เลขหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ องค์นี้นะเลขหนึ่งห้าหนึ่งนะคะคีบเงินคีบทองมีให้ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะคีบเงินคีบทอง เนื้ออัปปาก้า โอนห้าร้อยห้าสิบโอนห้าร้อยห้าสิบค่ะปลายทางหกร้อยห้าสิบจ้ะโอนห้าร้อยห้าสิบไปทางหกร้อยห้าสิบ ต่อมานะคะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อ เนื้อทองระฆังหรือเปล่านะคะอ่ะช่วยดู เลขสองสี่เก้านะเลขสองสี่เก้าเนี่ยค่ะองค์นี้นะคะราคาโอนนะราคาโอนห้าร้อยบาทโอนห้าร้อยค่ะไปทางหกร้อยนะโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็น เป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเจริญพรอ่ะให้ดูเหรียญเจริญพรก่อนนะเหรียญเจริญพรนะคะเหรียญเจริญพร องค์นี้เป็นเนื้อพ่นพ่นเงิน นะ องค์นี้นะเจริญพรบนนะคะ เลขหนึ่งศูนย์ห้านะองค์นี้เลขหนึ่งศูนย์ห้านะคะเจริญพรบนนะคะของหลวงปู่คีบ รูปไข่ ราบผลภูนทวี เนี่ยพศสองห้าหกสอง เป็นยุคต้นเลยนะคะอันนี้ถือว่าได้เป็นยุคต้นเลยนะตอนนี้คนกำลังตามหายุคต้นกันเยอะมากนะคะใครมีแบบว่า อ่ะ เอาไว้บูชานะคะเอาไว้แบ่งปันบารมีหลวงปู่นะองค์นี้นะคะมีให้ราคานี้เลยโอนห้าร้อยห้าสิบ โอนห้าร้อยห้าสิบนะคะไปทางหกร้อยห้าสิบนะโอนห้าร้อยห้าสิบค่ะไปทางหกร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเหรียญ เสมาเสือคาบแก้วของหลวงปู่นะคะเป็นรุ่นนี้เลยเสมาเสือคาบแก้วหลวงปู่นะองค์นี้นะคะองค์นี้เป็นเนื้ออัปปากาซาตินนะคะหน้ากากเงินลงยาจีวรนะคะเลขหนึ่งห้าแปดองค์นี้เลขหนึ่งห้าแปดนะ เลขหนึ่งห้าแปดเลขสวยมากเนี่ยค่ะปลุกเสกสี่วาระนะคะปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญเหนือดวง หลวงปู่คีบแล้วก็เจ้าสัวเหนือดวงหลวงปู่ศิลาแปดสิบแปดเกจิร่วมปลุกเสกณองค์พระธาตุพนมนะคะองค์นี้ราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมานะคะองค์นี้ เนื้อสวยมากนะเนื้อชุบ สามเค เงินทองนาคสร้างแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญนะ ชุบทอง สามเค นะคะเงินทองนาคนะคะ องค์นี้นะคะโอนห้าร้อยห้าสิบนะคะโอนห้าร้อยห้าสิบจากปลายทางนะคะหกร้อยห้าสิบ ค่ะ เงินทองนาคนะ ให้ดูตัวเลขเลย เลขหนึ่งศูนย์เลขหนึ่งศูนย์นะคะองค์นี้นะเลขหนึ่งศูนย์นะคะโอนห้าร้อยห้าสิบไปทาง ไปทางหกร้อยห้าสิบ ต่อมานะคะต่อมาเป็นเหรียญเนื้อดวงนะคะเหรียญเนื้อดวงของหลวงปู่คีบนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อ เนื้อนวะนะองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะคะให้ดูแบบนี้เลยเนาะเนื้อนวะนะคะเลข เจ็ดสามห้านะเลขเจ็ดสามห้าเนื้อนวะนะคะเหนือดวงหลวงปู่คีบองค์นี้ราคาโอนพันห้าโอนพันห้าไปทางพันหกนะคะต่อมา เป็นรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น เนื้อดวงนะคะหลวงปู่คีบองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุนะคะ สวยมากนะ เลขเจ็ดห้าศูนย์องค์นี้เลขเจ็ดห้าศูนย์นะคะ องค์นี้เลขเจ็ดห้าศูนย์ราคาโอนเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะโอนเจ็ดร้อยห้าสิบไปทางแปดร้อยห้าสิบนะโอนเจ็ดร้อยห้าสิบไปทางแปดร้อยห้าสิบจ้ะ ต่อมาค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะองค์นี้ทองแดงรมดำนะคะทองแดงรมดำเลขแปดสองเจ็ดองค์นี้เลขแปดสองเจ็ดเลขสวยมากนะคะทองแดงรมดำนะคะราคาโอนเท่ากันเลยเจ็ดร้อยห้าสิบไปทางแปดร้อยห้าสิบค่ะต่อมาองค์นี้นะเลี่ยมกันน้ำพร้อมขึ้นคอเลยนะ เป็นทองแดงผิวไฟนะคะแบบทองแดงผิวไฟสวยมากนะองค์นี้ทองแดงผิวไฟสวยมาก นะพร้อมขึ้นคอได้เลยเลขสามสองศูนย์องค์นี้เลขสามสองศูนย์ราคาโอนแปดร้อยห้าสิบไปทาง ปกติถ้าไปสั่งเลี่ยมน่ะสองร้อยใช่ไหมอันนี้คือเมย์ให้ราคานี้เลยนะโอนแปดร้อยห้าสิบไปทางเก้าร้อยห้าสิบนะคะพร้อมขึ้นคอได้เลยนะนะคะ อ่ะนะต่อมานะคะเป็นรุ่นนี้นะคะเป็นเหรียญดวงดีของหลวงปู่คีบนะเหรียญดวงดีวาระที่หนึ่งหลวงปู่คีบปลุกเสกนะคะวาระที่สองหลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงทองแดงรมดำนะคะ ลงยาจีวร รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะ เลขสองสองเก้าองค์นี้เลขสองสองเก้านะคะสองสองเก้าองค์นี้ให้ราคานี้เลยนะเลขสองสองเก้าราคาโอนจ้ะเลขสองสองเก้าราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ โอนสี่ร้อยห้าสิบนะไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นทองแดงผิวไฟหลังยันนมพทะนะจะสร้างห้าร้อยสี่สิบเหรียญเลขสี่ศูนย์ห้า องค์นี้เลขสี่ศูนย์ห้านะคะราคา ราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบนะคะโอนสี่ร้อยห้าสิบไปทางห้าร้อยห้าสิบ อ่ะต่อมานะคะต่อมาเป็นรุ่นนี้ พระสมเด็จพุทธศิลป์มนนาคานะคะพระสมเด็จพุทธศิลป์มนนาคารุ่นเจ้าสัวนะคะรุ่นเจ้าสัว องค์นี้เป็นเพชรหน้าทั่งนะคะ โซนสีฟ้านะคะ เนี่ย โซนสีฟ้านะองค์นี้ สวยมาก ด้านหลัง เนี่ยเพชรหน้าทั่งนะคะเลขสาม แปดเจ็ดนะเลขสามแปดเจ็ดนะคะมนนาคานะ มีให้ราคานี้เลยนะโอนสามร้อยห้าสิบค่ะโอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบโอนสามร้อยห้าสิบไปทางสี่ร้อยห้าสิบนะ อ๋อ อ๋อ เอา ต่อมานะคะ ต่อมา ต่อมานะเป็นรุ่น เอ่อหลวงปู่จันนะคะ ขอเผยแผ่บารมีนะคะ หลวงปู่จัน วัดซับน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หลวงปู่จันวัดซับน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หลายๆคน อาจจะได้รู้จักนะคะ หลวงปู่จันนะ หลวงปู่จันนะคะ มีให้ดูรุ่นนี้เลยนะ หลวงปู่จันพระผงปลดหนี้รุ่นฉลองศาลาหลวงปู่จันนะคะ วัดซับน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้ซีนเดิมเลยนะ ซีนเดิมนะคะ นะคะ หลวงปู่จัน วันนี้นะคะศาลหลวงปู่สวงนะเดินทางมาถึงวัดพระอาจารย์ไก่แล้วนะคะ วัดโพนสวรรค์นะคะ ปลดหนี้สองห้าหกสองเนี่ยค่ะ ปลดหนี้สองห้าหกสองนะหลวงปู่จันนะ องค์นี้นะคะ ราคาให้ราคานี้เลยโอนนะคะ ราคาโอน โอนสามร้อยบาทนะคะ โอนสามร้อย ไปทางสี่ร้อยโอนสามร้อยไปทางสี่ร้อยนะจะส่งฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ คือไม่มีค่าจัดส่งนะคะ อันนี้คือราคาที่เมย์บอกไปทุกรุ่นเลยนะ ทุกเกจิ คือราคาจัดส่งฟรีนะคะ ต่อมาองค์นี้นะ เอ่อมั่งมีเงินทองนะคะ มั่งมีเงินทอง เดี๋ยวนะไม่ใช่ อ๋อหลวงปู่จารย์มีสององค์แค่นี้นะ นะคะ อ่ะมีแค่สององค์โอเค และน้ำมันพระอาจารย์ไก่นะคะ น้ำมันพระอาจารย์ไก่ยังมีนะคะ น้ำมันพระอาจารย์ไก่นะนะคะ ถ้าใครได้บูชาไปถือว่าได้ร่วมทำบุญนะคะ ได้ร่วมทำบุญพัฒนา เอ่อนำไปนะคะบำรุงนะคะ วัดต่อไปนะคะ น้ำมันพระอาจารย์ไก่นะคะ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกท่านเก่งรอบด้านเลยนะคะหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบสองขวดนะคะ สองขวดโอนห้าร้อยนะคะ ถ้าหนึ่งขวดนะคะไปทางสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ติดตามให้ดีนะคะ ติดตามให้ดีนะคะสำหรับพระอาจารย์ไก่นะคะ ท่านเก่งรอบด้านมากๆ อันนี้เมกล้าการันตีพูดออกจากปากได้เลยนะ เพราะว่าเจอประสบการณ์ตรงด้วยตัวเองหลายรอบมากนะคะ เมย์ฝากนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ